บริษัทเม็กซ่าตัดการเข้าถึงภาพถ่ายดาวเทียมของยูเครน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 7 มีนาคม 2025 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานโดยอ้างอิงตามการรายงานจาก Military Reports โดยได้บอกว่าผู้ให้บริการภาพถ่ายดาวเทียมเม็กซ่าซึ่งเป็นบริษัทของสหรัฐอเมริกาได้มีการตัดการเข้าถึงภาพถ่ายดาวเทียมของกองทัพยูเครนซึ่งก่อนหน้านี้ยูเครนจะสามารถเข้าถึงภาพถ่ายดาวเทียมเม็กซ่าเพื่อใช้ในการวางแผนการรบวางแผนการในการต่อต้านการรุกคืบของกองทัพรัสเซียที่ยกกำลังพลรุกรานยูเครน เจ้าหน้าที่จากบริษัทผู้ให้บริการดาวเทียมเม็กซ่าได้บอกว่าการที่ไม่ให้ยูเครนเข้าถึงข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมเม็กซ่าก็เกิดจากการที่ฝ่ายบริหารได้มีการร้องขอการตัดการเข้าถึงข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมที่ยูเครนเคยใช้ในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในการที่สหรัฐอเมริกาได้มีการห้ามจัดเตรียมข้อมูลข่าวกรองให้กับยูเครน ทางยูเครนเองก็ได้ขอบคุณบริษัทผู้ให้บริการภาพถ่ายดาวเทียมเม็กซ่าในช่วงที่ผ่านมาที่ยูเครนได้รับภาพถ่ายดาวเทียมซึ่งเป็นภาพถ่ายในพื้นที่ของศัตรูภาพถ่ายดาวเทียมการเคลื่อนไหวของศัตรูทั้งในพื้นที่ฝั่งประเทศรัสเซียและในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวและทำให้ยูเครนสามารถเข้าทำการสกัดกั้นการรุกคืบของกองทัพรัสเซียได้ดังนั้นในเวลานี้ยูเครนจึงไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมจากดาวเทียมเม็กซ่าจะไม่สามารถใช้ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมจากเม็กซ่าในการระบุหรือว่าตรวจตราดูความเคลื่อนไหวของกองทัพรัสเซียได้ถ้าจะเปรียบเทียบก็คือสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการปิดตาข้างหนึ่งของยูเครนครับภาพถ่ายดาวเทียมนั้นมีผลเป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมที่จะสามารถระบุช่วงเวลาและภาพการเคลื่อนไหวเป็นวินาทีหรือเป็นนาทีเพื่อที่จะช่วยให้หน่วยเฝ้าสังเกตการหน่วยสอดแนมหรือหน่วยเฝ้าระวังหรือการวางแผนการรบดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นการที่ไม่ให้ยูเครนเข้าถึงข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมเม็กซ่าก็เหมือนกับการปิดตายูเครนข้างหนึ่งครับอีกข้างหนึ่งก็คงจะต้องใช้หน่วยสอดแนมภาคพื้นดินหรือไม่ก็ยูเครนจำเป็นจะต้องมีการหาแหล่งข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมจากแหล่งอื่นเพื่อนำมาใช้ในการวางแผนการรบเพื่อต่อต้านการรุกคืบของกองทัพรัสเซียครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนยังได้รายงานด้วยว่า หลังจากที่มีประเด็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการที่สหรัฐอเมริกาได้ระงับการให้ข้อมูลข่าวกรอง ต่อกองทัพยูเครน เครื่องบินรบของฝรั่งเศส ที่มีชื่อว่ารุ่นมิราจ 2000D ได้มีการติดตั้งระบบอุปกรณ์สอดแนม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ บินเข้าไปวนรอบๆแคว้นคาลินินกราดของรัสเซีย ตามการรายงานก็ได้บอกว่าเครื่องบินมิราจ 2000D ก็บินวนไปเวียนมา เก็บข้อมูลต่างๆ โดยเฉพาะการเก็บข้อมูลฐานที่ตั้งของระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซีย ในคาลินินกราด และค้นหาฐานที่ตั้งระบบเรดาร์รุ่นล่าสุดของรัสเซียที่ประจำการอยู่ภายในแคว้นคาลินินกราดด้วยครับ